All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building, throw your ones up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. Get your funds up. Get your, get your funds up. If you ain't throwing no money, then get your funds up. All my ballers in the building.
ชุด คิเงะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูก้อยจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับฮีโร่โอลิมปิกตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก และล่าสุด สองพันยี่สิบ นะคะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่านักกีฬาเทควันโดที่ได้รับเหรียญโอลิมปิกมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะเด็กๆ
หลังจากปี สองพันสอง ที่โค้ชเชตัดสินใจจากประเทศเกาหลี เพื่อมาเป็นโค้ชให้กับนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย โค้ชเชก็ได้ทำการฝึกซ้อม และพานักกีฬาลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ จนสามารถพานักกีฬาไปแข่งในโอลิมปิกเกมปี สองพันสี่ ได้สำเร็จ ปี สองพันสี่ ณ กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ นักกีฬาเทควันโดไทยสามารถคว้าตั๋วโอลิมปิกได้ถึง สี่ คน และในปีนี้ก็เป็นปีของการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการเทควันโดไทย โดยหนึ่งในสี่ของนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย สามารถคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกมาครองได้สำเร็จ นับเป็นเหรียญโอลิมปิกเหรียญแรกของกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย และทำให้กีฬาเทควันโดเป็นที่รู้จักในประเทศไทย จากพี่วิวเยาวภา บุรพลชัย ตอนนี้ได้อำลาทีมชาติไทยไปแล้ว พร้อมมีครอบครัวและเป็นคุณแม่ลูกสี่ไปแล้วนั่นเองค่ะ ต่อมาในปี สองพันแปด ณ กรุงปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย สามารถคว้าตั๋วโอลิมปิกมาครองได้ถึง สาม คน ในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ นักกีฬาทีมชาติไทยก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ด้วยการคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกมาครองได้สำเร็จ จากพี่สอง บุตรีเผือดผ่อง นับเป็นเหรียญเงินโอลิมปิกเหรียญแรกของเทควันโดทีมชาติไทย และตอนนี้พี่สองก็ได้อำลาทีมชาติไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งมีการแต่งงานกับพี่ไอเป็นเอกการะเกต อดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ต่อมาในปี สองพันสิบสอง ณ เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยก็สามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้ถึง สาม คน และในครั้งนี้นักกีฬาเทควันโดไทยก็สามารถทำผลงานได้ หนึ่ง เหรียญทองแดง จากพี่เล็กชนาธิปซ้อนขำ นับเป็นเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมเหรียญที่สองของเทควันโดทีมชาติไทย ในปัจจุบันพี่เล็กได้เลิกเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้ว แต่ยังรับหน้าที่และบทบาทใหม่ในการเป็นผู้ช่วยโค้ชเช โดยตอนนี้เราจะรู้จักกันในฐานะโค้ชเล็ก ต่อมาในปี สองพันสิบหก ณ เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยสามารถคว้าตั๋วโอลิมปิกได้ถึง สามคนปีนี้นักกีฬาเทควันโดก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง
และปีนี้
โดยสามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกได้ถึง สอง คน โดยเหรียญแรกมาจากเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ได้รับเหรียญทองแดง นับเป็นเหรียญทองแดงโอลิมปิกเหรียญที่ สาม ของเทควันโดทีมชาติไทย ส่วนอีกหนึ่งเหรียญจากเทม เทวิน หาญปราบ ได้รับเหรียญเงิน นับเป็นเหรียญเงินเหรียญแรกจากนักกีฬาเทควันโดชาย และเป็นเหรียญเงินโอลิมปิกเหรียญที่สองของเทควันโดทีมชาติไทย ปัจจุบันนักกีฬาทั้งสองยังเล่นให้กับทีมชาติไทยอยู่ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยสามารถคว้าตั๋วไปเล่นโอลิมปิกได้ถึง สอง คน ในปีนี้นักกีฬาเทควันโดไทยสามารถสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในช่วงเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีของกีฬาเทควันโด โดยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมเหรียญแรกมาครองได้สำเร็จ จากเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ สรุปผลงานนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย หนึ่งเหรียญทอง สองเหรียญเงิน และ สาม เหรียญทองแดง และนี่คือเรื่องราวความสำเร็จของนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยทั้ง ห้า คน ที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกเกม กว่าจะมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ทั้งความพยายามและความอดทนอย่างมากถึงมากที่สุด เพื่อความสำเร็จของตัวเองและประเทศ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราทราบกันแล้วว่า มีใครได้รับเหรียญรางวัลโอลิมปิกกันบ้าง เด็กๆ อยากได้เหรียญรางวัลโอลิมปิกกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆ อยากได้เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ต้องหมั่นฝึกซ้อม และทบทวนในสิ่งที่ครูก้อยสอนไปบ่อยๆนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เชิด ฮิเงะ